พระคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะพี่ปรูคะ
ครับผม
สำหรับผู้ใหญ่ใจดีก็คือท่านรองชินนะคะรองประธานสภาเทศบาลตำบลฉลองรวมถึง เรียกว่าสถานที่แห่งนี้ด้วยก็คือวัดลัทธิวนารามหรือว่าวัดใต้รวมถึงคณะ
ครับผม ครับ
ผู้บริหารเนาะของเทศบาลตำบลฉลองทุกท่านด้วยที่ให้โอกาสพวกเรา
ครับ ถูกต้อง วันนี้นะฮะท่านผู้มีเกียรติหลายคนสงสัยว่าวันนี้เวทีตรงนี้จะมีการประกวดหรือเปล่านะฮะเพราะหลายคนสงสัยว่าวันนี้ศิลปินของเราจะมีนามสกุลด้านหลังชิงช้าสวรรค์ไมค์ทองคำ
จ้ะ ทางช่อง Workpoint นั่นเองนะคะ
ทางช่องเวิร์คพอยต์นะฮะแต่บอกเลยนะวันนี้ไม่ใช่เวทีประกวดแต่อย่างใดนะวันนี้เรามีศิลปินรับเชิญจาก2ท่านด้วยกันนะครับนั่นคือคุณจ่อยไมค์ทองคำ
จ้ะ แล้วก็พี่ใบเฟิร์นใบไม้ทองคำนะคะเรียกว่าตัวจริงเสียงจริงทั้งสวยทั้งหล่อมายืนตรงนี้
ถูกต้อง นะ ถูกต้องแชมป์แห่งรายการชิงช้าสวรรค์ไมค์ทองคำทางช่องเวิร์คพอยต์วันนี้มาเจอพี่น้องอย่างแน่นอนครับ
แล้วก็เรามีศิษย์รุ่นน้องนะคะก็คือผ่านการประกวดจากชิงช้าสวรรค์ไมค์ทองคำซีซั่นที่ 3เรียกว่าวันนี้มายืนเวทีเดียวกับรุ่นพี่เลยใช่แล้วมาด้วยนะคะเอาล่ะเดี๋ยวเราให้มิตรรักแฟนเพลงของเราได้สนุกกันในช่วงแรกกันก่อนเรียกน้ำจิ้มน้ำย่อยก่อนที่จะพบสองศิลปินดังนะคะนักร้องคนแรกค่ะน้องยีนปิ่นชาค่ะกับผลงานเพลงดวงใจประชาค่ะ
ครับผม ครับผม มาด้วยใช่ไหมครับผม ครับผม ครับ ครับผมอีกหนึ่งท่านนะฮะน้องยูกิกับบทเพลงผู้ชายในฝันครับ
และตามมาด้วยน้องกนกศักดิ์นะคะพ่อแห่งสยามค่ะ
และก็ปิดท้ายในช่วงนี้กับน้องผงสีน้อยวรนุชนะฮะหรือว่าน้องออมอนัญญาดานั่นเองครับกับบทเพลงกินข้าวกับน้ำพริกครับ
เพราะฉะนั้นอย่ารอช้าค่ะขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับทีมงานซุปเปอร์แดนค่ะ
เปิดแดนครับ
องค์พระกษัตริย์ไทย ร่มใจคุ้มภัยขวางทองพระทรงปกครองเหล่าพ้องช่วยราชสุขล้น ภาคเหนือจรดใต้ ทรงเสด็จเยี่ยมประชาชน แก้ทุกภัยผ่านพ้น องค์ภูมิพลมหาราชา องค์พระกษัตริย์ไทยเหนือใจคนไทยทุกนามใกล้ไกลเขตทางสยามขจรเกริกฟ้า ฝนหลวงสร้างให้โลกประจักษ์ด้วยพระปรีชา หลายโครงการทั่วลาจากภูมิปัญญาพ่อฟ้าหลว ไทย เฉลิมพระชนพรรษามหาราชา ทั่วโลกสรรเสริญบุญญา 5 ธันวามหายิ่งใหญ่ เวียนมาบรรจบ ครบรอบกองทัพไทย ข้าบาทขอน้อมถวายพระพรชัยแด่องค์ภูมิ องค์พระกษัตริย์ไทย ดวงใจของปวงประชา ขอเทพเทวา เหนือฟ้าใต้ปัตตภี คุ้มมหาราชภูมิพลแห่งองค์จักรี ทรงเกษมเปรมปรีขอพระองค์มีพระชนยิ่งยืนนาน เฉลิมพระชนพรรษามหาราชา ทั่วโลกสรรเสริญบุญญา 5 ธันวามหายิ่งใหญ่ เวียนมาบรรจบ ครบรอบกองทัพไทย ข้าบาทขอน้อมถวายพระพรชัยแด่องค์ภูมิ องค์พระกษัตริย์ไทย ดวงใจของปวงประชา ขอเทพเทวา เหนือฟ้าใต้ปัตตภี คุ้มมหาราชภูมิพลแห่งองค์จักรี ทรงเกษมเปรมปรีขอพระองค์มี พระชนยิ่งยืนนาน
สาวเต็มตา ผู้ชายถูกใจที่ นี่นะ ฝันแบบพบผู้ชายหล่อ พาไปเที่ยวดูหน้า พาไปนั่งดูสี เจ้าสุขเป็นบอกพวงส่งให้ด้วยที เสียคู่เป็นว่าคนเสียตกใจ มาหกที ตกใจตื่นตอนตี แม่ เสียดายจัง เสียดายจัง ตีห้าสี่ต้น คิดทบทวนเรื่องมันดี ผู้ชายเอ่ยหน้า กระสีกระติกหน้า หา จะมาออกอ้อ ปอ ทำสนอมากมีมันว่า อยู่ว่างว่างอาตุกลวงลา ทำไงดี ว่าคิดถึงตรงอัพ สุขจะ ใจอื่นก็ดี แม่ เสียดายจัง เสียดายจัง ตีห้าสี่ก็ตัวคิดทบทวนเรื่อง นี้ ผู้ชายเอ่ยนาย ไม่ได้ยินสิน่ารักนา
พ่อแห่งสยาม สมนามผู้หลวงปวงชน พระภูมิพล ล้นเกล้าของชาวประชา พระราชินีผู้บุญจะตรีเกลือฟ้า คนไทยรักยิ่งชีวา ไหว้บูชา ยิ่งสิ่งใด ทั่วทุกดินแดนไทยแลนด์ที่แสนสง่า พ่อทองราชา ลาตราไม่ว่าใครใคร เสโทไหลลง ทั่วองค์ไม่เคยหวั่นไหว เพราะรักและห่วงลูกไทยจะยากแค่ไหนพ่อไม่เคยลา ดังเทวันมิ่งขวัญชาวไทย วิกฤตใด
ผ่านไปด้วยพระปรีชา พระราชดำริ มากมายแก้ไขปัญหา ร่ำลือไปทั่วโลกาต่างก็ศรัทธาพระบารมี พ่อแห่งสยามสมนามพ่อหลวงปวงไทย ศูนย์รวมดวงใจ คนไทยในโลกใบนี้ ชื่นชมสมญา เลิศฟ้าแห่งวงสตรี ลูกไทยพร้อมสดุดีถวายชีวิตเพื่อพ่อ สยาม ดัง เทวันนิพันธ์ชาวไทย วิกฤตใดๆผ่านไปด้วยพระปรีชา พระราชดำริ มากมายแก้ไขปัญหา ร่ำลือไปทั่วโลกาต่างก็ศรัทธาพระบารมี พ่อแห่งสยามสมนามพ่อหลวงปวงไทย ศูนย์รวมดวงใจ คนไทยในโลกใบนี้ ชื่นชมสมญา เลิศฟ้าแห่งวงสตรี ลูกไทยพร้อมสดุดีถวายชีวิตเพื่อพ่อ สยาม สวัสดีค่ะ ดูเรื่องมาถามจูจี ทูสีเกินใคร เจ้าทูบ้านไกลกันแจ ทำมาเลตาปลอยปากหวานจริงพอรูปหล่อ จะมาขอสัมพันธ์เจอฉันก็เพียงชั่วครู่ น้ำมาทำสำออยกินข้าวน้ำพริกสิจ้า ถึงได้สายได้สวยบ้านน้องชัยร่ำชัยรวยมีแต่กุ้งแต่หอยเก็บผักตักน้ำตามประสา คนป่าคนดง ทำลงอาบน้ำตามคลอง น้ำในคลองหน้าลอยไม่เคยเสริมโซโกงเอว ของเลวของปลอมเลือกอยู่บินได้บินตรง ไม่ให้ตอมเลือกลอยผู้ชายไม้ปองมือรวยก็สงวนท่าทีอย่างนี้เคลิ้มไคลใครมอง ก็ให้มองนิดหน่อย กินอะไรก็สวยเพราะสวยประจำธรรมชาติสร้างมา ไม่ต้องทาหน้าตาให้มันเหมือนลิเก เขาก็เก๋เลื่อนลอยคนในกรุงหนุ่มยาวสวมรองเท้าสูงจัง คงจะพลังสักวัน ลงไปเดินบ้านฉันไม่ถึงทันสามวา ตกคณะตาลอยดูเรื่องมาถามจูจี ผู้สีเกินไกล เจ้าทูบ้านไกลกันแจ ทำอะไรตาปลอยปากหวานจริงพอรูปหล่อ จะมาขอสัมผัส เจอฉันก็เพียงชั่วครู่ น้องมาทำสำออยกินข้าวน้ำพริกสิจ้ะ ถึงได้สาได้สวยบ้านน้องใช่ร่ำใช่รวยมีแต่กุ้งแต่หอยเก็บผักตักน้ำตามประสา คนป่าคนดง ทำลงอาบน้ำตามคลอง น้ำในคลองนาลอย กินอะไรก็สวยเพราะว่าสวยประจำธรรมชาติสร้างมา ไม่ต้องทาหน้าตาให้มันเหมือนลิเก เขาก็เก๋เลื่อนลอยคนในกรุงนุ่งยาวสวมรองเท้าสูงจัง คงจะพลังสักวัน ลองไปเดินบ้านฉันไม่ถึงทันสามวา ตกคณะตา ลอย ขอบคุณค่ะ